เนาะชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะอุ๊ยตายแล้ว ผมฉันทุกคนวันนี้อากาศแบบว่า คือ พายุมาตั้งแต่8:30นะคะแล้วทีนี้เราก็เตรียมของแล้วนะคะพี่น้องขาเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยววันนี้เตรียมแต่เช้าเพราะมันศุกร์ไง ปรากฏว่าเนี่ยฝนตกทั้งวันนะคะแล้วตอนนี้เราก็จะรอดูก่อนว่า บ่ายโมงนะคะ ถ้าฝนยังไม่หยุดเนี่ยเราก็จะเก็บร้านปิดร้านก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปขายพรุ่งนี้ได้นะคะนี่ค่ะการ จะบอกว่าการทำธุรกิจในเมืองไทยหรือ การ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะหลังจากที่เราย้ายมาอยู่เมืองไทยอะทุกคนสิ่งสำคัญเลยนะ1ต้องมีทุนนะคะมีทุนสำรองแล้วก็ เรื่องการเงินที่จะ support ชีวิตเราอะระหว่างที่เรามาอยู่เมืองไทยอะมันต้องมีนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆค่าบ้านค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเราถ้าเราไม่มีอยู่ได้แน่ดูสิคะอย่างแบบเนี้ยนะคะทุกคนอย่างแบบเนี้ย <laughs> สภาพอากาศแบบเนี้ยนะคะเมื่อวานร้อนมาก คิดว่าวันนี้จะดีนะคะวันนี้ก็ไม่ดีนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับโชคนะคะมันต้องมีโชคมีดวงนะคะมีความพร้อมหลายๆอย่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยสวัสดีค่ะเมื่อวานนี้ค่ะพี่หนุ่ยจะบอกว่า เมื่อวานนี้ร้อนมากร้อนคือแบบว่าเขาเรียกอะไรลมพิษขึ้นผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลยต้องใช้น้ำแข็งเอามาถูๆๆออกนะคะถูๆให้มันดีขึ้นแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องแอร์นะคะส่วนวันนี้ก็แตกต่างวันนี้ใครรถล้มไฟไหม้ตรงไหนอีกเนี่ย อะส่วนวันนี้ทุกคนฝนมาตั้งแต่8:30เราเตรียมของเตรียมร้านเสร็จตั้งแต่8โมงลูกค้ามากำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ปรากฏว่าฝนมาลูกค้าก็หายนะคะ ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะแต่ว่าของเรามีเราก็เอาไว้ขายพรุ่งนี้ได้นะคะก็เลยจะ มา ดูก่อนนะคะทุกคนว่าอะไรยังไงแต่ถ้ามันอากาศมันไม่ดีก็จะดูก่อนนะคะว่าจะเปลี่ยนตั๋วกลับเร็วเร็วกว่าเดิมดีไหม นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้ ตอนนี้แบบฝนตกเลยค่ะ ฝนตก ตั้งแต่8:30นะคะ น่ะแล้วก็เสียงฟ้าร้องแบบ วันนี้น่าจะทั้งวันนะคะทุกคนก็คิดว่าอยู่แล้วว่ายังวันนี้ยังไงก็ร้อนเมื่อวานนี้ร้อนมากหลานชายน้องปั๊บขายมาขาย น้ำแข็งใสขายดีนะหมดนะคะหมดเลยนะคะทุกคนวันนี้เขาก็รู้คิดว่ามัน อากาศไม่ดีเขาก็เลยหยุดไม่มาไอ้เราก็คิดว่าวันนี้มันอาจจะไม่ตกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละค่ะทุกคนหากิน บ้านเรานะคะการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองนะคะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับหลายๆคนที่อยากแบบย้ายมาอยู่เมืองไทยนะคะอย่างพิมเหมือนบอกว่าพิมพร้อมนะคะพร้อมที่จะมาอยู่ลูกโตแล้วอะไรแล้วรถก็มีบ้านก็มีนะคะทุกคน มันก็เลย ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดกับชีวิตณช่วงนี้นะคะ การเป็นแม่ค้าการเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนมันมีพื้นฐานมีดวงของเรานะคะอยู่ที่บุญใครบุญมันนะคะก็จริงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราอะไม่มีค่าเช่าอันดับแรกเราขายอยู่บ้านตัวเองนะคะเราไม่มีค่าเช่าเราขายได้เราก็ได้เราขายไม่ได้เราก็เก็บไว้ขายพรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะคะทุกคนถามว่าซีเรียสไหมไม่ซีเรียสนะคะอย่างพรุ่งนี้ก็ขายได้มะรืนนี้ก็ขายได้นะคะทุกคนแล้วจะ <chuckles> คุยไปตามสภาพอากาศเนาะ ลูกค้ามาเมื่อเช้านี้โอ้มาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันเขาบอกบรรยากาศดีนะคะหายากๆบรรยากาศนี้ น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วล่ะทุกคนแล้วก็ว่าไปและณตอนนี้นะฝนยังไม่หยุดนะคะแล้วฟ้าร้องก็น่าจะแบบว่าตกตลอดนะคะทุกคน หลายคนนะคะทุกคนมีเพื่อนหลายคนเขาอยากมาอยู่นะแต่จะบอกว่าการที่เราอยากย้ายมาอยู่เมืองไทยถ้ามันพร้อมจริงๆอะทุกคนถ้ามันพร้อม สิ่งสำคัญเลยคือการเงินนะคะ การเงินเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องมีเลยนะคะแล้วก็ความพร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ ฉันถ่ายไว้อยู่เมื่อวานนี้เห็นเมียฝรั่งเขาดราม่ากันหลายหลายหลายเรื่องมากนะคะเกี่ยวกับการกินการอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เราว่างเราก็มานั่งไลฟ์สดกันนะคะทุกคนไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดีก็ทักทายคิดถึงนะคะก็พยายามจะไลฟ์สดให้ได้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศนี่อากาศณตอนนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง คือฝนตกจนเละอะทุกคน <chuckles> นะคะวันนี้น่าจะทั้งวันนะคะนี่ธรรมชาติแค่ไหนทุกคนดูเป็นที่อาศัยของนกนะคะ <chuckles> นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านของเรา ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเราตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ของเราสวยงาม นะคะบ้านๆนะคะทุกคนธรรมชาตินะคะแล้วก็ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วนู่นนะคะเป็นถนนมาจากเกาะโพนะคะ331นะคะตรงมาอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน นี่ให้เห็นไปเลย ประมาณนี้นะครับ สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆน้องๆ สภาพอากาศเมืองไทยนะตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยแล้วก็จะบอกพี่ๆน้องๆว่าไปทำผมมานะคะแล้วก็ทีนี้ผมมันเสียมากหลังจากที่เราพิมพ์ไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็เล่นน้ำสระนะคะสระว่ายน้ำมันซึ่งมีคลอรีนมากแล้วก็ประกอบกับ อากาศมันร้อนนะคะขนาดแบบว่าเราอะ ขึ้นจากสระทุกครั้งอะ เราหมักด้วยอะไรนะ น้ำมันมะพร้าวนะคะก่อนสระหมักน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ซื้อเคราตินไปแล้วก็มีเคราตินเชื่อมแกนนะคะทุกอย่างเอาแดดเมืองไทยแล้วก็ทะเลเมืองไทยน้ำคลอรีนเมืองไทยเอาไม่อยู่ผมก็เลยแบบว่าพังแบบพังมากแต่ว่าเราก็อยากเปลี่ยนตัวเองไงทุกคนเปลี่ยนตัวเองอะไรมันจะปีใหม่แล้วเนาะเราก็ไปทำเป็นไฮไลท์มานะคะ แล้วก็ปรากฏว่าผมอะมันช็อตมาก ช็อตมากเสร็จนะคะเราก็เป็นยืดเคราตินสดไปนะคะวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องไปที่ร้านเสริมสวยแล้วก็ไปให้เขาแก้ไขสระให้อะไรให้นะคะแล้วนี่ให้น้องเขาใส่ชมพูม่วงมาให้นะคะทุกคน แล้วก็อีกวันนี้นะคะเขาก็จะแก้ไขให้เรานะคะ ทำตอนนี้ทุกคนทำตอนนี้พอเวลาเราจะกลับสวีเดนใช่ไหมพอถึงหน้าร้อนพอดีเวลาเราสระไปเยอะนะคะสระไปสระไปแล้วก็ ใส่สีเพิ่มนะคะมันก็จะสวยพอดีเหมือนปีที่แล้วนะคะก็จะประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะสภาพอากาศเป็นไงกันบ้าง คุยกันบ้างสิคะทักทายกันบ้างว่าจะบอกว่าเมื่อ2 วันที่แล้วนะทุกคนพิมพยายามที่แบบว่า จะไลฟ์สดกับพี่วันดีจ้าป้ามพรดีค่ะ อ้าวลูกค้ามาแล้วทุกคนค่ะ ลูกค้ามาสวัสดีค่ะพี่วัน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ลูกค้ามาหรือว่าของมาส่งทางไปรษณีย์ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนอยากไลฟ์สดมากนะแต่ว่าไม่รู้เข้ายังไง iPad เครื่องนี้มันเข้าไม่ได้แต่ว่าโทรศัพท์อะมันทำเข้าได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นเราก็เข้าไปดูแบบว่ามันแชร์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะมีอะไรนะร่วมถ่ายทอดสดใช่ไหม ตรงนี้ขึ้นแต่ว่า iPad มันไม่มีแต่ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่าล่ะยังไม่เคยหัดทำเลยนะคะทุกคน ปกตินี่ไงมันจะมีเห็นไหมมันจะมีถ่ายทอดสดแล้วก็มีร่วมถ่ายทอดสดนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้ตรงนี้นะคะก็เป็นแล้วก็ยังเป็นตัวสีฟ้าขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ๋อทำได้แค่ในมือถือโอเคว่าแล้ว iPad ทำไมมันถึงไม่มีเราก็อยากคุยอยากสนทนากับเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็ลูกค้าเราก็มาแล้วหรือเปล่า อะไรอะรอแป๊บนึงนะ เท่าไหร่นะ อุ๊ย <laughs> 150เหรอ เป็นสั่งอันนี้ทุกคนเชื่อมแกนผมนะคะ เพราะว่าผมเสียมาก เวลาเอามาฉีดฉีดฉีด น่าจะใช่แหละ เชิญค่ะ รับอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ พอดีคนลมมา ทานนี่เหรอคะ
ฮันนี่ครับ
เอาเส้นอะไรเอ่ย นั่งเลยค่ะ ลูกค้ามาแล้วทุกคนเดี๋ยวแกะให้ดู เป็นเซรั่มเชื่อมแกนผม
เอาเส้นหมี่แล้วกันครับ
เป็นเชื่อมแกนตัวนี้นะ จะตามไป น็อตเธอเอาอันนี้ไว้นู้นปะ เก็บของไงทุกคนกลัวแบบว่า ฝนมันสาดไงเรายังไม่ได้ใส่ผ้าใบ นะคะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เห็นเขาในเพจขายในประเทศสวีเดนนะ150 189โครนแต่เราซื้อเนี่ย150 บาท นี่ไงตัวเนี้ยกำลังดังเลย หอมมาก อันนี้เป็นเชื่อมแกนนะพี่วัน เนี่ย ที่เนี่ย ในเพจอะในเพจ ในสวีเดนอะเขาขาย189ตัวนี้เลยตัวเดียวกัน อันนี้เขาขาย159 บาท หอมมาก เชื่อมแกนผมดีเวอร์ หอมมาก ฉีดก่อน ไม่ออกเลย ก็จะฉีดประมาณนี้เห็นไหมเสร็จแล้วฉีดดู นุ่มมาก ได้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ได้ค่ะพี่วันหอมมาก ดูดิ หอมมาก ได้เดี๋ยวซื้อไปขาย หอม หอมมากอะทุกคน ดีเวอร์ เดี๋ยวจะลองใช้ก่อนนะทุกคนสัก1อาทิตย์นะใช้ทุกวันเลย1อาทิตย์แล้วมาดูกันว่าผมมันจะเป็นยังไงมั่งเพราะเราสระผมเราทุกวันถูกไหม อืม อ๋อ จะลงแล้วค่ะพี่วันจะลงแล้วไปเดี๋ยวหนูตามไปช่องพี่วันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาขายของก่อนนะคะบ๊ายบาย